ถ้าจะเอา เอาชนะค้าคานทางการเมืองผมว่าประเทศชาติมันล่มสลาย ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆก็รอดูแล้วกัน แล้วทุกคนก็จะอยู่บนแผ่นดินที่มันร้อนระอุลุกเป็นไฟกันลุกเป็นไฟกันก็ว่ากันไปแล้วกัน นะผมก็สุดกำลังสติปัญญาของผมแล้วถ้าจะถึงตอนนั้นอีกก็
เป็นสัญญาณของความไม่สามารถทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้ได้ การกล่าวหาซึ่งสะท้อนถึงภาวะเข้าตาจนทางปัญญาของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ ซึ่งไม่สามารถจะตอบได้ว่าทำไม ไม่ยอมให้มีการแก้รัฐธรรมนูญทำไมรัฐไม่หยุดคุกคามประชาชน ก็เลยต้องใช้วิธีโจมตีกล่าวหานะครับ สะท้อนความไม่สามารถทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของประเทศนะครับหรือว่าความคิดของนักเรียนนักศึกษาได้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยคิดแบบที่แตกต่างกับรัฐบาลยังไงนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะทำความเข้าใจได้ว่าความต้องการประชาธิปไตยนะครับความต้องการการปกครองที่ ระบบรัฐธรรมนูญเป็นใหญ่นะครับมีมีรากฐานอย่างแรงกล้าในในในความคิดของคนรุ่นใหม่หรือว่านักเรียนนักศึกษาจริงๆนะครับผมคิดว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดในช่วงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าฟังดีๆทั้งหมดมันมีอยู่ธีมเดียวก็คือว่า คนรุ่นใหม่หรือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกล้มล้างสถาบันครอบครัวนะครับล้มล้างความเชื่อล้มล้างค่านิยมต่างๆนะครับเอ่อเป็นการกล่าวหาซึ่งสะท้อนถึงภาวะเข้าตาจนทางปัญญาของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับซึ่งไม่สามารถจะตอบได้ว่าทำไม ไม่ยอมให้มีการแก้รัฐธรรมนูญทำไมรัฐไม่หยุดคุกคามประชาชนก็เลยต้องใช้วิธีโจมตีกล่าวหานะครับด้วยเรื่องครอบครัวด้วยเรื่องด้วยเรื่องประเพณีด้วยเรื่องความเชื่อต่างๆเพราะฉะนั้นก็ เป็นสัญญาณของความไม่สามารถทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้ได้เอ่อเมื่อไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่าทำไมคนใหม่เห็นต่างกับผู้มีอำนาจมากขนาดนี้แล้วเป็นการเห็นต่างแบบที่ผู้มีอำนาจคุกคามหนักหน่วงขนาดนี้โดนดำเนินคดีต่างๆขนาดนี้เนี่ยการการแสดงออกของคนรุ่นใหม่ยังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าภาวะแบบนี้ถ้าเป็นคนปกติเราก็จะเข้าใจว่าแสดงว่าสังคมมันมีความต้องการบางอย่างจริงๆแล้วความต้องการนั้นเนี่ย จะเรียกว่าประชาธิปไตยหรือรัฐธรรมนูญหรือว่าหลักนิติธรรมหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันมาถึงจุดที่ต่อให้ผู้มีอำนาจใช้กลไกรัฐใช้กฎหมายใช้การข่มขู่เป็นเครื่องมือยังไงก็ตามเนี่ยคนรุ่นใหม่หรือนักเรียนนักศึกษาถึงจุดที่ไม่ถอยแล้วเนี่ยผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผู้มีอำนาจแบบปกติจะต้องทำความเข้าใจว่านี่คือความต้องการของประชาชนจริงๆแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าในเจ็ดปีหรือหกปีที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่เนี่ยได้ ได้เสียความสามารถในการรับรู้ข้อเท็จจริงตรงนี้ไปแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นสัญญาณทางการเมืองที่อันตรายนะครับ การตื่นตัวของประชาชนเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วในทุกกรณีนะครับข้อที่สองคือเราเห็นภาพของการตื่นตัวรอบนี้ที่มันเป็นไปเองสูงมันไม่มีการจัดตั้งด้วยนะครับอันที่สามคือการตื่นตัวอย่างเป็นไปเองไม่มีการจัดตั้งเนี่ยมันขยายพื้นที่เยอะนะครับมันไม่ใช่มีศูนย์กลางแค่ในกรุงเทพมันไปต่างจังหวัดแล้วมันไปถึงเด็กมัธยมด้วยแล้วข้อที่สี่คือการตื่นตัวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ทุกคนรู้ว่าจะถูกคุกคามอย่างหนักแต่ทุกคนก็ออกมาออกมาขับเคลื่อนออกมาแสดงออกผมคิดว่า เราเห็นความน่าอัศจรรย์นะครับ เห็นความกล้าหาญของคนรุ่นใหม่ เห็นความมุ่งมั่นในการต่อสู้เรื่องหลักการ เขาไม่ได้พูดแค่เรื่องประชาธิปไตยหรือการเลือกตั้ง เขาพูดเรื่องความหลากหลายทางเพศ พูดเรื่องศาสนา พูดเรื่องอะไรที่ที่สะท้อนถึงความต้องการให้สังคมมีระบบเสรีนิยมประชาธิปไตยมากไปหมด ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แล้วผมคิดว่า สังคมไทยเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนในเวลานี้ก็ไม่มีเวลาไหนที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วครับ มีคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะต่อสู้มากขนาดนี้แล้วสู้แบบไม่กลัวด้วยเนี่ยผมคิดว่าเราไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อน